สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะพูดถึงเรื่องของคำว่า ความหวัง อืม เชื่อเถอะ ทุกคนต้องมีความหวังนะ อย่างเช่น อืม เมื่อเราทำอะไรลงไปแล้ว เอา เอาอย่างนี้พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างเรื่องของการทำงาน เมื่อเราทำงานเราก็มีความหวังที่เราจะได้สิ่งตอบแทนนะ อย่างเช่นเราทำงานประจำอย่างเงี้ย เราได้สิ่งตอบแทนก็คือเงินเดือน อืม ถ้าทำอะไรแล้วไม่มีความหวังจะทำไปทำไม และอีกอย่างนะคะ คนที่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันบางทีบางคนเขาก็มีความหวังจะได้อะไรตอบแทนนะ แต่บางคนก็ไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรตอบแทน เพราะว่าเขาช่วยด้วยความเต็มใจ เออ อันนี้มันจะเข้าถึงเรื่องของของการให้เนาะ พี่ต้นไม้อาจจะพูดผิด โอเค พี่ต้นไม้จะพูดถึงเรื่องของการให้เลยนะ ให้ การให้นี่ก็มีหลายแบบใช่ไหม มีหลายอย่าง อย่างเช่น การให้ความช่วยเหลือ การให้กำลังใจ การให้อะไรก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าเราให้อะไรใครออกไปแล้ว ไม่ว่าเรื่องของการให้ใจหรือการให้อะไรก็ช่าง ถ้าเราคิดว่าเราให้แล้วเราไม่หวังผลตอบแทน สิ่งดีๆจะกลับมาหาเราเอง อันนี้มันเป็นเรื่องจริง แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ แบบว่า หลายๆคนก็คงเคยได้ยินนะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ อืม แล้วพี่ต้นไม้จะเล่าให้ฟัง เอ่อ ถ้าเราให้แล้วเรา เรารู้สึกว่าเรา เราให้แล้วเรารู้สึกว่าเราซื้อของให้กับตัวเองนะ มันจะมีผลกลับมาหาเรา ยิ่งให้ยิ่งได้รับ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราคาดหวังว่าเราจะได้อะไรกลับคืนน่ะ มันจะไม่ มัน มัน มันจะไม่โอเคนะคะ ถ้าเราให้แล้วเราไม่คาดหวังอย่าง อย่างเราไปช่วยคนอื่น หรือช่วยคนอื่นในเรื่องของการทำงาน หรือช่วยคนอื่นในหลายๆอย่างน่ะ ถ้าเราไม่หวังสิ่งตอบแทน เดี๋ยวมันก็กลับมาเอง เพราะว่าทำดีเราย่อมได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราคิดดีทำดี เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ อืม แล้วสุดท้ายนี่ก็ พี่ต้นไม้เชื่อแน่นอนว่า ถ้าเรา ไม่คิดร้ายกับใคร แล้วคิดดี กับ คนที่แบบ ทำดีกับเราเนี่ย พี่ต้นไม้เชื่อแน่นอนว่า สิ่งดีๆจะกลับมาหาเราเนาะ คลิปนี้พี่ต้นไม้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทำดี เราย่อม ได้รับแต่สิ่งดีๆกลับมา พี่ต้นไม้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะกำลังใจจากพี่ต้นไม้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย